สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาอีกแล้วครับกับการแลกเปลี่ยนนักเตะนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงยังไม่เบื่อกันนะครับ เพราะผมมันติดมันซะเหลือเกินครับ ก็ไม่เจ๊งไม่เลิก อี พี ห้า ครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ แลกเปลี่ยนครั้งแรกครับ ดูซะก่อนครับ เป็นบุฟฟอนทุกตัวเลยนะ <laughs> จะได้ตัวอะไรวะ ไปครับ โอเค ลุย ฟุ๊บ ครั้งแรกครับ มีแสงม่วงสามอัน แต่จากประสบการณ์ผมนะครับ มีแสงม่วงเยอะก็ไม่ได้แปลว่ามันจะคุ้มนะครับ <laughs> จริงๆ ไล่จากซ้ายไปขวาเลยละกันครับ บาซ่า ปิเก้บวกสี่ เชลซี เช็คบวกสี่ อื้อหือ มาแล้วครับ แววเริ่มมาแล้วครับ บาซ่า อิบราบวกหกวะ ศูนย์เก้า ไม่แน่ใจราคาครับเหมือนกันครับ ลิเวอร์พูล ปรับ อื้อหือ งามไส้ลำเงยอีก สองร้อยเก้าสิบแปดล้าน ยังพอถูไถได้อยู่ครับ ยังพอถูไถได้อยู่ ถือว่าเจ๊งนิดหน่อย โอเค เรียบร้อยครับ รอดูกันต่อเลย โอเคครับ มาแลกเปลี่ยนกันต่อครับ มาดูเงื่อนไขกันก่อนครับ นักเตะของคนตามปีที่ระบุนะครับ แล้วก็บวกสามจำนวนสามคน มา ฟุ๊บ ปีที่ระบุยังไม่ครบนะครับ ขาดอีกสองตัว มา โอเคครับ ครบแล้ว ห้าร้อยแปดสิบล้าน ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ ไป ปึ๊บ อื้อหือ มีเวอร์เบสอันเดียวครับ ที่เป็นสีม่วงนะครับ โรนิสบวกสี่ เนม่าบวกสี่ เดอะเขาบวกหก อื้อหือ เวอร์เบส จะเป็นตัวอะไรวะ ขอห้าร้อยล้านขึ้นเถอะนะ ไป ปั๊บ โอ้โห ห้าร้อยล้านจริงๆครับ เป็นของริเบอรี่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ใช่เปล่าวะ ผมเอาบวกสามริเบอรี่แรกนี่ รู้สึกนะ ใช่เปล่าวะ มันจะใช่นะ เอ้า ได้บวกสามกลับคืนมาเนี่ยนะ โอ้โห โคตร เซ็งเคร่งเลยครับ โอ้โห โอเค รอแลกกันต่อดีกว่าครับ ครั้งที่สามครับ ราคาก็อาจจะเบาๆหน่อยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าทำไมน่ะเหรอ งบจะหมดแล้วครับ สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ เหลือแค่สามร้อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ยังพอได้ลุ้นแสงม่วงอยู่นะ สามร้อย อ่ะ ไปครับ ลุย ฟึบ มีเวอร์เบส มีความเป็นเวอร์เบสครับ ไล่ซ้ายไปขวาเลยแล้วกัน บีย่าบวกสี่ บาเมยังบวกสี่ อู้ เควินมิราลัสบวกหกครับ แล้วก็เวอร์เบส ปักเวลลี่ชไนเดอร์ ถือว่าไม่เจ๊งมากนะครับ โอเค ถือว่ารับได้อยู่ครับ นิดหน่อยครับ หลักไม่ถึง สิบ เอ็ม นะ ใช้ได้อยู่ อื้อหือ หัวไข่มาแต่ไกลเลย ครอบครัวชไนเดอร์ครับ บวกสอง โอเค รอลุยกันต่อครับ มาลุยกันต่อครับ เงื่อนไขก็ชนะเตะ หก คนตามปีที่ระบุนะครับ แล้วก็บวกสาม สามตัวนะครับ โอเค ลุยกันเลยครับ ปึ๊บ แล้วก็เอาออกก่อน สองตัว ก็ใส่เข้าไปครับ โอเคครับ พร้อมเรียบร้อยครับ มา ห้าร้อยสิบสอง ล้านครับ ลุยกันเลย อ้าว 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 ค้าง โอ้โห โคตรช้า โอเค <laughs> ไม่รู้ว่าตอนอัด อัดมันจะกระตุกหรือเปล่านะครับ แต่เมื่อกี้มันกระตุกนะครับ ก็เกิดกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค แสงม่วงแมนเดียวครับ เป็นยูเว่นะ มาเริ่มที่เชลซีเลยครับ เชลซีเป็นแลมพาร์ดบวกสามนะครับ บาร์ซ่าเป็นยาย่าบวกสี่ อินเตอร์เป็นเครสโปบวกสี่ครับ ส่วนยูเวนตุสล่ะ <laughs> จะเป็นอะไรกันวะ ไป ปึ๊บ เจ๊งยับเลย โอ้โห นี่แลกไปห้าร้อยกว่าเลยนะ ได้มาแค่สามร้อยสี่สิบเจ็ดเองเหรอ โอ้โห เจ๊งไปร้อยกว่าล้านเลยนะครับ โอเค โอเค ยังไม่หมดครับ ยังเหลืออีกหลายรอบอยู่นะ ที่จะแลกนะครับ ยังมีแรงอยู่ครับ รอชมกันได้เลยครับ มาครับ ครั้งนี้ขอไม่เจ๊งแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วครับ สามร้อยหกล้านนะ ลุยกันเลยดีกว่าครับ เร็วๆเลยครับ ไป โอ้โห ทีมนี้อีกแล้วครับ ผมว่าได้เงินล้วนชัวร์เลย จากประสบการณ์นะ โดบวกสอง รามอสบวกสี่ ขอสักสองร้อยห้าสิบล้านก็ได้นะ ปลอบใจกันหน่อย ไปครับ โอ้โห โคตรเจ๋งเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านเท่านั้นนะครับ โอ้โห เจ๊งหนักกว่าเดิมอีกครับ โอ้ ไอดีนี้ก็ใกล้จะ พังเต็มทีแล้วครับ เหลือแค่สองร้อยเอ็มนะครับ ใกล้พังมากครับ โอ้โห แม่งเอ้ย มาครับ มาย้ำไอดีนี้กันต่อครับ เมื่อกี้เหลือสองร้อยล้านครับ ก็ไปแลกแบบมืออาชีพเลยแล้วกันครับ ซื้อตั้งแต่ปีสิบห้ามานะครับ ไปครับ สองร้อยล้าน ถ้าเจ๊งก็เจ๊งให้มันสุดไปครับ ไป อืมมีแสงม่วงสองอันอยู่ครับ เชลซีด็อกบาร์บวกสามลิเวอร์พูลเจอราร์ดบวกสองครับ อาร์เซนอลอเล็กซิสบวกสี่เหรอ อืมราคาเท่าไหร่วะ เรอัลมาดริด ปักโอ้โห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  เจ๊งกว่าเดิมครับ โอ้ เอา ผมว่าบวกสี่มันจะขายง่ายกว่าหรือเปล่าวะ ไม่เอาขายแล้วกันเอาไปแลกต่อแล้วกันครับมารามอส สัดไป ฟึบ อืมรามอสครับ ร้อยยี่สิบหกล้านเหรอ มาครับมันยังเจ๊งไม่สุดนะครับตีบวกแม่งเลยด้วยกัน <laughs> คิดถูกป่าวะเนี่ย มา เจ๊งก็เจ๊งไป ไปครับ ลาก่อนไอดีนี้แล้วกันเกิดแตก เรียบร้อยครับลาก่อนครับ ลาก่อน โอเคไอดีนี้ก็เจ๊งแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ <laughs> อยากร้องไห้ โอเคเหลือไอดีอื่นอยู่ครับไม่ต้องกลัวครับ ไปรอชมกันเลยครับ
โอเคครับ ก็มาต่อกันเลยครับ นี่ครับ แฟรงค์ลัมพาร์ดนี่ตอนผมซื้อมามัน สามร้อยยี่สิบ ล้านอยู่เลยนะครับ <laughs> แล้วราคามูลค่ามันตกเหลือ สองร้อยแปดสิบหก ล้านได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับ มาแลกกันเลยดีกว่าครับ สามร้อยสามสิบสี่ ล้านนะครับ ได้อะไรเอ่ย มีแสงม่วงอันเดียวครับ เป็นยูเวนตุสนะ บาซ่าสองอันเป็นสีฟ้าก็ไม่ได้น่าสนใจเลยครับ สีฟ้าเนี่ย มา สีม่วงครับ ม้าลาย ยูเวนตุส ไปครับ อึ๊บ อื้อ คุ้มเปล่าวะ ใช่ปะ คุ้มดิ กี่ไปสามร้อยสี่สิบสามหรือสามสิบสี่ว่าจำไม่ได้ แต่คุ้มอยู่ โอเคครับ ได้อยู่ บวกเจ็ดครับ <laughs> หลายคนคงอยากให้บวกแปดใช่ไหม แต่ยังดีกว่าครับ ผมว่าเอาไปแลกเปลี่ยนต่อครั้งหน้าดีกว่านะ อย่าเพิ่งทำ ทำลายมาเลยครับ เพิ่งทำลายไปแล้วหนึ่ง ไอ ดี นะ ดีนี้ยังพอไหวอยู่ครับ โอเค โอเค โอเคครับ มาต่อกันครั้งที่ ที่เท่าไหร่แล้ววะ ที่อะไรไม่ ไม่สำคัญครับ ช่างมันครับ เอาแค่ให้คุ้มก็พอครับ ครั้งนี้แลกเปลี่ยนแบบ วี ไอ พี ไม่ได้นะครับ คือเนี่ยครับ เงินไม่พอนะครับ แล้วมันต้องใช้นักเตะบวกสาม สามคนนะ แม่งหาไม่ได้จริงๆครับ เงินไม่พอแล้วครับ ไอดี นี้ เอาเป็นแบบมืออาชีพแล้วกันครับ น่าจะเหมือนเหมือนกันแหละ นะ อย่าไปใส่ใจมันมากครับ ลุยเลยดีกว่าครับ ไป อื้อหือ บาซ่าบวกแปดไป ง่ายๆครับ อาร์แจ็ค ซูเรส บาเยิร์น ชวายสไตเกอร์ ดอร์ทมุนด์ โอบามิยัง มา บาร์เซโลนา จัดไป พัก อื้อหือ เจ๊งครับ เจ๊งซะงั้น เมสซี่ ศูนย์หก ยู มันไม่เอาปีสิบ ยู มาให้กันวะ เอ้ย สองร้อยหกสิบห้า ล้านครับ ตามนั้นครับ ไกลเจ๊งเต็มทีเหมือนกันครับ สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวรอชมกันต่อเลยครับ โอเคครับ ครั้งนี้ก็ขอเอาเป็นครั้งสุดท้ายในการแลกเปลี่ยนในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ มาจะเป็นยังไงไปลุยกันเลยดีกว่าครับ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านนะครับ ไปเลยครับ โอ้โห ทีมเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ผมขอเดาว่ามันต้องเป็นเงินล้วนแน่นอนครับ มา โอ้โห ปีแรสบวกห้านะครับ ไม่เงินล้วนก็เอาบวกสิบมาเลยแล้วกัน <laughs> จะบ้าเหรอ มันจะคงจะมาให้เหรอนะ โอเค ลุยกันเลยครับ ไป โอ้โห อืม อะไรมันจะเจ๊งขนาดนี้วะ แม่งเอ้ย ขอเจ๋งบ้างไม่ได้หรอ ไม่อยากเจ๊งแล้วอ่ะ โอ้โห อืม สองร้อยสี่สิบห้า ล้านครับ โอเคครับ ปิดฉากคลิปนี้ด้วยเงิน สามร้อยสี่สิบห้า ล้านครับ ก็ อี พี หน้า อี พี ที่หกนะครับ เจอกันแล้วกัน ต้องเอาให้เจ๊งให้ เอ้ย เอาให้เจ๋งให้ได้นะครับ ไม่เจ๊งดิ เจ๊งไปแล้วนะครับ ไอ ดี หนึ่งนะครับ โอเค เจอกันครับ